ตอนสมัย ที่ยังเป็นเด็กอายุ6 ขวบ ตอนนั้นไปถ่ายภาพนะเพื่อที่จะเข้าโรงเรียน ชั้นป.1 ป.2 ถ่ายภาพเก็บไว้ ก็ไปแล้วกล้องสมัยเก่าก็ต้องเป็นกล้องขาวดำ กล้องตัวใหญ่ๆ เวลาถ่าย ต้องนำฟิล์มนั้นไปล้างหลายวัน ตอนนั้นได้ถ่ายภาพ ที่วัดใกล้บ้าน แล้วที่ตรงที่ไปถ่ายภาพก็มีต้นมะกอก มะกอกประจำวัดเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ หลายปีแล้วล่ะ น่าจะ มะกอกต้นนั้นน่าจะเกือบ100 ปี แต่ทุกวันนี้ต้นไม้นั้นก็คงหมดอายุ ก็ผุพังไปแล้ว ต้นมะกอกต้นนั้นก็ มีเทวดา ใส่ชุดขาว แต่เป็นชุดขาวเหมือนคนจำศีลนี่แหละ ใส่ชุดขาว เขาเดินออกมา จากต้นไม้นั้นนะ ก็เลยถามเขาว่า ได้ทำบุญอะไรถึงได้เกิดเป็นเทวดาที่อยู่ต้นมะกอกต้นไม้ต้นนี้ เขาบอกว่าเขา ได้ใส่บาตรแค่ครั้งเดียว ใส่บาตรพระที่ท่านบิณฑบาตตอนเช้าในครั้งเดียว ก่อนตายก็นึกถึงบุญนั้นได้ นึกถึงบุญที่ได้ใส่บาตรครั้งเดียวนั่นแหละ บุญนั้นน่ะทำให้มาเกิดเป็นเทวดา เป็นรุกขเทวา ที่อยู่ต้นไม้อยู่ต้นกอก แต่เขาก็บอกว่าอยู่ได้ไม่นาน เมื่อหมดบุญที่ใส่บาตรมานี่ เนื่องจากใส่แค่ครั้งเดียว พอหมดบุญนี้ก็ คงตั้งได้ไปเสวย ได้ไป ตามวิบากกรรม ตามกรรมของตัวเองที่ทำ เพราะว่า บุญกับบาปที่ตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ย มันไม่สมพงษ์กันก็คือ ทำบาปเยอะกว่า เนื่องจากทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นชาวไร่ชาวนา แต่ทำบุญที่นึกขึ้นได้เนี่ย มีใส่บาตรครั้งเดียว นึกขึ้นได้ตอนใกล้จะตาย ใกล้จะละโลก บุญส่วนนั้นก็เลยส่งผลก่อน ส่งผลทำให้เกิดเป็น รุกขเทวาประจำที่ต้นไม้